มาฮอดโรงเรียนแล้ว ก็ลงไปชงกาแฟนะคะ มาก่อนหมู่มื้อนี้เพราะว่าลืมเอากระดาษไปอ่านเตรียมสอบอยู่ดีนะคะ ก็เลยสิฟ้าวมาก่อน มาอ่านก่อนจักหน่อย มาฮอดแล้วก็ถอดเครื่องชงค่ะ ไปเอา ถอดเครื่องชงแล้วก็สิไปเก็บพุ้นน่ะ มีที่ห้อยให้นะคะ โอ้ย ห้อยแล้วก็มาขอบ เอาหนังสือ สมุดที่ว่าอยู่ในตู้นะคะ ออกมาเตรียมอ่านก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมีสอบเขียน บ่มีอิหยังในสมองเลย สมองกลวงๆ ของแม่ย่าน้อยนี่ หมู่เริ่มทยอยมาแล้ว ไม่มีอะไรเหลือในสมองเลย ต้องรีบอ่านนะคะ เมื่อคืนอ่านแล้ว พัดดันเอาไปบ่ครบ เป็นบ้าๆ บอๆ บ่เวิร์บ่เบิ่ง บ่ไว้ไสอีกแล้วบัดนี้ แม่ ไหนล่ะ หาไม่เจอ ไปชงกาแฟมาแล้วนะคะ นี่มาก่อนหมู่ แม่ใหญ่ปูบ่ได้มานะ แม่ปูบ่ได้มา ลูกป่วยนะคะ ปุ๊บปั๊บเลือดดังออกนะคะ เอามันอยู่หน้าใดล่ะ จดไว้ดีหลาย เตรียมตัวอ่านหนังสือก่อนนะคะ รอ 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 เดี๋ยวสิให้เบิ่งกระป๋องเงินนะคะ นี่แม่ใหญ่น้อยนั่งติดกับกระป๋องเงินที่ไว้ถ้า เขาเขียนไว้ว่า Prata svenska ให้เว้าภาษาสวีเดนนะคะ เข้ามาในห้องแล้วนะคะ นี่ค่ะ เงินจำที่ถูกปรับนะคะ <laughs> ก็มีอุปกรณ์การเรียนโดยทั่วไปที่เคยถ่ายเบิ่งนะคะ นั่นห้องที่ว่าแบ่งสำหรับพักผ่อนนะคะ สำหรับปวดหัวเราไปนั่งเอนหลัง แล้วก็นั่งฟังครูสอนนะคะ สำหรับวันนี้ก็อัดให้ดูหลายคลิปแล้วเนาะ ก็เห็นบ่ หนาวมาหน้าก็เริ่มไปอีกแล้วนะคะ คนผู้ดีเล็ก เฮ็ดหยังก็ยาก <laughs> โอเคนะคะ ขออ่านหนังสือก่อน มีเวลาอีกแค่10นาทีนะคะ จะสอบแล้วนะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆ